100นะคะพี่
speed 100ใช่
ข้ามันลูกทุ่ง speed 100 scene 1 take 1
ปล่อยเพลง
ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบ้านข้าข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้าใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย
หันขวาลูก สวย
ข้าชอบไทยดำข้าส่งข้าเสริมคำพูดบ้านข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า
มองกล้อง ยื่นมือมาที่กล้อง
ใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรี
สวยครับ
ยกเมีย
คีบไว้ คัดครับ
100 scene 1 take 2
ใช่ 100ครับ100ปล่อยเพลง เอาใหม่เอาใหม่หัวมันหายไปไหนอ่ะ100
One, two,
เฮ้ย100
two, one, two, three, four. หากเจ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยเอ็งอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอยข้าจะไม่คอย
คัดครับ
ใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย
คลิปไว้นะคลิปไว้ก่อนนะครับ เพียกถ่ายรูป ตรงๆแนวผมแนวผม คัดครับผม เปิดเพลงให้น้องหน่อย
เปิดเพลงหน่อยครับ
ไม่ร้องหรอก
สาวตะวัน
อินเสิร์ตเข้าไป
100
ไม่ซิงไม่ซิงไม่ร้อง แต่เปิดเฉยๆ
บิวบิวบิว
หนูควรอันนี้หรือว่าปล่อย
หนูอะไรของหนูก็ได้
ฟิลเลยนะคะ
ใช่ feel แบบว่าภูมิใจกับบ้านนอกภูมิใจกับความเป็นบ้านนอกภูมิใจกับท้องทุ่งของฉันหันไปมองภูเขาก็ได้
อุ้ยดูป้านั่นสิ
ใช่ครับ
ไม่เห็น
อ่ะไม่เป็นไร โอเค
เอายัง
อ่ะ
รหัสอะไร
เห็นไหมเนี่ย
6474
ไม่เห็น
อ่ะ
ไม่เป็นไร
นิวหา movement ไปตามร่องล้อนี่เด้อ แต่ก็ keep ไว้ keep center ไว้
อย่าสิฟ้าวพาเต้นตัว สิมาตรงมาเต้นอีหยังล่ะเพลงเศร้าน่ะ มาใส่บ่เป็น <laughs> ไม่ต้องกดข้างก่อน จ้า
อ่ะ movement ซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้าออกแค่ซ้ายขวาอย่างเดียวโยกซ้ายโยกขวาไป เฮ้ยโยกหลุดไม่เอา
อืม
keep center ให้น้องอยู่ center ไว้
ข้าพูดเอง
ว่าง เออแกว่ง
กู ฟังดูก็ตรง ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบ้านข้าข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของข้าใครเรียกพันยาแต่ข้าเรียกเมีย นามีลูก
ต่ำลงนิด
คนละเพลง น้องเมอร์ซี่นะฮะ
อ่ะ
เฮ้ยอยู่แต่รู้นะ
โอเคป่ะ
แกดู มีลูกปู ดันเจอ
กลัวไม่ใช่ปูกลัวเป็นงู
โอเค3 2 1เปิดเลยเปิดเลยเปิดเพลงเล่นๆนิวไม่ต้องมุฟน้องจะ
เพลง
โอเคพี่โอเค
เดินมา เดินลูกเดิน สวย รอจังหวะก่อน
โอเคครับ
ถอย ค่อยๆถอย พี่เดินมาลูก
ผมถือได้ไหม
แล้วอันใหญ่ไปให้น้องฟีไป
เอาให้น้อง
อันใหญ่ให้น้องฟีไปแล้วถืออันเล็กไว้ ถือรวมกันก็ได้เอา
ถือลงกันก็ได้
น้องกูพร้อมเลยอะพร้อมโยนเลยอะ
เอาถอย พี่หยุดเดินก่อนลูก เดินมา เดินมาลูกมาเดินแกว่งหญ้ามาได้ไหม หยุด คีบไว้ลูกคีบไว้คีบไว้คีบไว้ คีบไว้ คัด โอเคจบแล้วจ้า รอสายรอสาย
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสี ผูกด้วยเชือก เอ็นกาย
เป็นไงบ้าง
แบบเดินชมวิวอย่างนี้เหรอครับ
หน่อยตอนนี้ตัด
ก็กี่เทค หกแล้วหกเทคนะคะ ก็ มีให้ปรับเรื่อยๆ จะทำให้ดีที่สุดเหนื่อย แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆ หนูอะ จะมีเรื่องอยากจะพูดมากเลยเนี่ย หนูอะนะ ต้องมาถือหญ้าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อแบบโอ้ ไอ้ระวังแน่เดี๋ยวก็ล้มหัวฟาดพื้นขึ้นมานั่นนะ <laughs> ไม่เป็นไร
ได้
แล้วต่อคือหญ้ามันสวยมากเลยค่ะ feel ธรรมชาติอะเนาะทุกคนมันก็คิดฮอดบ้านนาเฮาคือกันล่ะ อันนี้ก็เป็น feel ธรรมชาติใสๆเขาบอกว่าให้อยู่ให้ยืนเป็นคนสวย <laughs> หนูบอกเลยมันง่ายมากว่าหนูไม่ยืนหนูอยู่เฉยๆทำไมหนูก็สวย โธ่ คนมันงามอะเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง มูฟจบแล้ว วันนี้มีเพื่อนมาให้กำลังใจเยอะมากอยากดูไหมมาดูค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่า บ่ได้เจอกันนาน
ทั้งไม่ได้เกลียด
ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกเพิ่งมาเจอกันที่นี่แหละบังเอิญมาให้กำลังใจหนูพอดีไง
ทั้งไม่ได้เกลียด
ก็คิดถึงเหมือนกันอยากรู้ไหมว่าเพื่อนหนูเป็นใคร นวล เป็นไงมาเป็นฝูงเลย มาให้กำลังใจเพื่อนกัน <laughs> รู้จักกันทุกตัวเนี่ยสมศรีสมพรสมปากสมใจ เยอะแยะมากมายเพื่อนหนูเองค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานหนูด้วยนะคะ